อีกไม่กี่วันแล้วนะครับเราจะได้ทราบกันแน่นอนว่าใครที่จะได้รับรางวัลออสการ์ในปีนี้บ้างนะครับซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะมีงานประกาศรางวัลหนึ่งซึ่งเป็นงานประกาศรางวัลที่นับว่าเป็นคำทำนายว่าคนที่ได้รับรางวัลนี้เนี่ยจะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลออสการ์ในปีนี้ด้วยเหมือนกันนะครับนั่นก็คือรางวัล SAG Award นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้มีการประกาศผู้ที่ได้รับรางวัล SAG Award ออกมาแล้วและก็ภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลนี้มากที่สุดก็คือซือเจ๊ทะลุมัลติเวิร์สนั่นเองครับ
Film Force Short News
รางวัล SAG Award นะครับหรือว่า Screen Actor Guild Award นะครับเป็นรางวัลที่มอบให้กับนักแสดงโดยเฉพาะเลยโดยสมาคมด้านการแสดงครับโดย SAG Award เนี่ยเป็นหนึ่งในเวทีโค้งสุดท้ายก่อนที่จะมีการประกาศรางวัลออสการ์ในทุกๆปีนะครับแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยใครที่ได้รับรางวัล SAG Award ก็จะเป็นผู้ที่ถูกจับตามองในปีนั้นๆด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับการประกาศผลรางวัล SAG Award ครั้งที่ 29 ในปีนี้นะครับดาวเด่นเนี่ยตกเป็นของ Everything Everywhere All at Once นะครับหรือก็คือซือเจ๊ทะลุมัลติเวิร์สนั่นเองครับที่กวาดรางวัลไปมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นรางวัลทีมนักแสดงยอดเยี่ยมนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมและนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะครับทำให้การแข่งขันบนเวทีออสการ์สาขานักแสดงนำหญิงเนี่ยน่าลุ้นมากๆเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเวทีบาฟตาเพิ่งมอบรางวัลให้กับเครทแบนเชตไปและในครั้งนี้ครับกับรางวัล SAG Award ผู้ที่ได้รางวัลไปก็คือมิเชลโยที่ทำให้นักแสดงอย่างมิเชลโยในครั้งนี้มีแต้มต่อเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับส่วนในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะครับในเวทีบาฟตาเนี่ยได้มีการมอบให้กับออสตินบัตเลอร์นะครับแต่ว่าทาง SAG Award เนี่ยมอบให้กับแบรนดอนเฟเซอร์จาก The Whale คว้ารางวัลไปนะครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในเวที SAG Award ครั้งนี้เนี่ยภาพยนตร์เรื่องไหนได้รางวัลอะไรกันไปบ้างครับสำหรับรางวัลทีมนักแสดงยอดเยี่ยมนะครับตกเป็นของ Everything Everywhere All at Once นะครับหรือก็คือซือเจ๊ทะลุมัลติเวิร์สนั่นเองครับทีมสตันยอดเยี่ยมนะครับตกเป็นของ Top Gun Maverick ครับนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมแบรนดอนเฟเซอร์นะครับจาก The Whale นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมครับมิเชลโยจาก Everything Everywhere All at Once ครับรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมนะครับโจนาธานคีครับคีเฮควานจากซือเจ๊ทะลุมัลติเวิร์สเช่นกันครับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมครับเจมี่ลีเคอร์ติสจากซือเจ๊ทะลุมัลติเวิร์สอีกเช่นเคยนะครับทีมนักแสดงยอดเยี่ยมสาขาซีรีส์ดราม่าครับตกเป็นของ The White Lotus ครับทีมนักแสดงยอดเยี่ยมสาขาซีรีส์ตลกตกเป็นของ Abbott Elementary ครับนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมสาขาซีรีส์ดราม่านะครับตกเป็นของเจสันเบทแมนจาก Ozark ครับ นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมสาขาซีรีส์ดราม่านะครับเจนนิเฟอร์โคลิดจาก The White Lotus ครับ รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมสาขาซีรีส์ตลกนะครับเจเรมี่อเลนไวท์ครับจาก The Bear นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมสาขาซีรีส์ตลกนะครับจอห์นสมาร์ทจาก Hacks และนี่คือรายชื่อทั้งหมดนะครับที่ได้รับรางวัลในเวทีประกาศรางวัล SAG Award ในปีนี้นะครับก็นับเป็นหนึ่งในคำทำนายผู้ที่จะได้รับรางวัลออสการ์ในปีนี้ด้วยเหมือนกันยังไงก็รอร่วมเชียร์กันด้วยนะครับว่าเวทีประกาศรางวัลที่นับว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเวทีประกาศรางวัลออสการ์ในปีนี้เนี่ยเรื่องไหนจะได้ Best Picture กันแน่ ในส่วนตัวของผมนะครับ ผมเชียร์แน่นอนอยู่แล้ว Everything Everywhere All at Once ซือเจ๊ทะลุมัลติเวิร์สครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel